อะไรอีกก็คงก็คงต้องเล่นน้ำอยู่แล้วอะเนาะ
แสดงว่าต้องมีเก็บไว้ในแฟ้มภาพของเราเยอะมากเล่นน้ำ
ค่ะก็ save ไว้หลายลุคเหมือนกันค่ะ
เออ
จะของ Just Style ก็เป็นหนึ่งในลุคที่ save ไว้แล้ว
เอยเหมือนช่วงนี้แบบเปรี้ยวขยันโชว์
No ก็ไม่นะคะหนูว่า
No เออ
หนู นานๆทีไปทะเลนะนี่เพิ่งได้ได้ไปในปีนี้เองอะไรอย่างเงี้ยก็ไปเล่นน้ำเราก็จะเลือกชุดที่มันแบบเหมาะกับสรีระเราสีสันสวยงามอะไรอย่างเงี้ย
ต้องให้พี่โน่ตรวจก่อนไหมคะชุดไหนผ่าน
ไม่ ไม่นะคะ
เหรอ
ถ้าตรวจเนี่ยให้แม่ตรวจก่อน
อืม
คือแบบแจ้งเพื่อ
ค่ะ
แสดงว่าเขาก็เห็น
ทราบแต่ไม่ได้ขออนุญาต
ก็เขาไม่นะคะเขาก็ ฟรีสไตล์ค่ะไม่
ก็คือเลื่อนเห็นแล้วก็เออ เอ๊ะเลย
เห็นพร้อมทุกคนมาหรือส่งให้ดูก่อน
ไม่ไม่ได้ส่งค่ะ
อ่า
วันนั้นอยู่กับแม่ก็ให้แม่ดูก่อนแค่นั้นเองแบบว่า
อ่าถ้าแม่ผ่านก็โอเค
ใช่ใช่
เขาเขาเขาเคยแบบ request ไหมว่าแบบไม่อยากให้แบบ มันเปิดเยอะอะไรเงี้ย
อืม
ไม่เคยเลยค่ะไม่เคย
ไม่เคย
request เลย
ไม่เคยหรือเราไม่กล้าถาม
ไม่
มีพูดแซวแซวไหมแซวแซวใส่อะไรอย่างเงี้ย
มีคอมเมนต์หลังลงภาพไหมฮะ
เออ
ตอนนี้เท้าหนูเกร็งมากแล้วนะ <laughs> ไม่ก็ก็คอมเมนต์หลังลงภาพ ไม่มีนะคะไม่มีก็ลงแล้วก็ก็ลงเลยแล้วก็ไม่ได้ถามก่อนว่าอันนี้เป็นไงอะไรเงี้ยเพราะเขาก็
เออ
เคยถามเขาเหมือนกันตอนที่ยังไม่ได้ลงอะไรว่าแบบเออถ้าใส่อย่างนี้แล้วแบบโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าโอเคใส่เลยคือเขาเขารู้สึกว่าตัวณิชาเองแบบไม่ได้ทำคือรู้ความพอดีตัวเองอยู่แล้วอะไรเงี้ยเขาก็ไม่ได้มาอะไร
อ่า อ่าอ่า
คือไว้ใจ
อืมน้ำเสียงปกติใช่ไหมไม่ได้นิ่งๆเรียบๆแบบว่าอืมก็ลงไปเลยอะไรเงี้ย
แข็งแข็งไงใช่ไหม
ปกตินะคะ
เออ
แสดงว่าเขา
อืม
หรือมาเป็นตัวหนังสือ
ชมสวยทุกรูป
หืม
เขาชมสวยทุกรูป
เขาชม
เขาก็ไม่ได้ชมด้วยอะค่ะ
แต่เขากดใช่ไหมกดไลค์ใช่ไหม
<laughs> ก็
ไปไหม
ไม่ได้ดูอะค่ะก็
หรือไถ่ผ่าน
เออไม่รู้เหมือนกันไม่
อืม
ไม่ได้ถามประเด็นนี้เลย
แต่เราก็แต่เราก็จะมีความเกรงใจเขาอยู่แล้วใช่ไหมครับครั้งที่แบบใส่
เออ ถ้าเกรงใจเกรงใจตัวเองกับแม่มากกว่าค่ะเราก็จะไม่ได้แบบว่าไปสุดขนาดนั้นคือด้วยไลฟ์สไตล์ของเราอยู่แล้วเราก็ไม่ได้แบบว่า
อ่า ไม่ได้เป็นสายนั้น
ตัวเราเองจริงถึงถ่ายมามันมีบางรูปก็เก็บไว้ดูคนเดียวนะ คือไม่ได้แบบว่า
โอ้
กล้าลงไปซะทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะมี limit ของเราอยู่ที่เรารู้สึก comfort รู้สึกสบายใจที่จะลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เรื่องหนึ่งเรื่องขุนพันธ์ที่พี่โน่
ค่ะ
คือเหมือนเหมือนเหมือน
หรือยาว character ไม่ออกจากตัว
เหมือนเหมือนพี่โนเขาเขาเล่นขุนพันธ์อยู่ช่วงหนึ่งแล้วเหมือนเขาสลัด
อ๋อ
character ไม่ได้แล้วเหมือนมันมีเหตุการณ์ที่ทำให้เรากลัวเขาที่เขาเคยมาให้สัมภาษณ์อะไรอย่างเงี้ย
อืมค่ะ
มันเป็นเหตุการณ์ยังไงที่เราเจออะ
แต่มันเกิดหรือปะ
เขาเอา ไปดีดกีตาร์หน้าบ้าน
ใช่ๆคือคือตอนวันเกิดอะเป็นตอนที่นั่งพูดกันว่าแบบ เออไม่ ต้องต้องต้องหาวิธีแล้วล่ะที่จะที่จะเอาบาง
อืมอืม
เอาตัวละครออกบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือ วันนั้นเป็นวันที่แบบได้นั่งพูดคุยกัน แต่ว่าคือก่อนหน้านั้นน่ะมันก็มีที่แบบว่า เรารู้สึกว่า เอ๊ะ อันนี้
ไม่ใช่
ไม่ใช่เขาเลย อะไรอย่างเงี้ยหนูก็ต้องคอยแบบ
เอออืมอืม
โตโน่
อืมอืม
เรียกโตโน่ อะไรอย่างเงี้ยแบบโตโน่
อืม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 
แบบให้เขา ให้เขาแบบ เขาเรียกว่าอะไรรู้
เหมือนกับรู้ตัว
มันมันมันดึงมัน
รู้ตัว
ดึงอ่า
รู้ตัวดึง
ว่าว่าว่าหลุดนิด
ดึงตัวเองกลับมา
อ่า
หนึ่ง อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
คือตาเขาเปลี่ยนไปหรือว่าน้ำเสียงเขาเปลี่ยนไปท่าทางเขาเปลี่ยนไป
ตอนนั้นมันเกิดเหตุการณ์อะไร
ลักษณะเขาเป็น
คือจริง ๆ มันข้างในมากกว่าอะค่ะ ที่เราอยู่ด้วยแล้วเรารู้ เหมือนเวลาเรา เราสนิทกับใครมาก ๆ ค เราก็จะรู้ว่า inner หรือความรู้สึกของเขา ตอนนี้เขาเป็นสีอะไรอะ
อืม อืมอืม
อืม
แบบว่า สมมุติ สมมุติแม่โกรธ อย่างเงี้ย เราก็จะรู้แล้วว่า
อันนี้ถูก
มันคุกรุ่นข้างใน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ของพี่โน่ก็คล้าย ๆ กัน ก็คือจะมีความแบบ ไม่ใช่สีปกติของเขาดีกว่าไม่รู้จะอธิบายยังไง
อ่าอ่า
เราก็เลยรู้สึกว่าแบบ
อ่ะ
เอ่อ ต้องทำอะไรสักอย่างแล้วแหละ ให้มัน ให้มันรีแลกซ์ขึ้น
กลัวไหมตอนนั้นจริงๆกลัวไหม
อ่ะ
กลัวไหมเหรอ ก็กลัว กลัวนะคะ แต่มัน มันเป็นความกลัวแบบหลาย ๆ ด้าน ไม่ใช่กลัวว่าเขาจะมาแบบเป็นเสือดำใส่เรานะ
อืม ทำอะไร
ไม่ใช่แบบนั้น คือก็ ก็กลัวว่าแบบ เออ ถ้าเป็นอย่างงี้ไปเรื่อย ๆ แล้ว แล้ว
มันจะติด
เออมันจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กลืนกินเขาไปเออ
อืม
ก็ ก็ต้องเอาออกให้ได้อะไร
แล้วพอเราพูดไปงั้นเราพี่โน่กลับมาเหมือนเดิมเลยไหมหรือว่า
มันต้องใช้เวลาแหละค่ะ เพราะว่าเหมือนพอเขาเวิร์กช็อปกับตัวละครตัวนั้นนาน ๆ บางอย่างมันก็ซึมมาอยู่ในตัวของเขาโดยไม่รู้ตัว ตอน ตอนที่เราจะ อ่า เอาเขาออก เราก็ต้องค่อย ๆ
อืม
ค่อย ๆ
ปล่อย
เอ่อ เคลียร์ไปทีละนิดอะค่ะ ใช้สติ ใช้สมาธิในการดึงกลับมา
อืม
อืม
มากกว่า
อืมแต่ตอนนี้คือหายดีแล้วใช่ไหม
คือเหตุการณ์นั้นมันก็
ดีแล้วค่ะ ดี ดีค่ะ จริง ๆ เหตุการณ์มันก็เกิดขึ้นแบบช่วงที่เขาถ่ายขุนพันธ์
พักแล้ว
อะไรอย่างเงี้ยตอน
อืม แล้วเขาเขารู้ตัวเขามาว่าเขามีสองร่างในสองคนในหนึ่งร่าง
เขารู้ หนูว่าเขารู้ตัวแหละค่ะแต่แต่บางอย่างเขาก็อยาก
อืม
keep ไว้เพื่อที่พอวันที่ไป
ไปถ่าย
ถ่าย
แสดง
มันมัน
หรืออะไรอย่างเงี้ย มันก็จะได้
มันยังอยู่
จะได้มาเลย แล้วเขาก็ทำการบ้านอยู่ตลอดเวลาด้วย คือเขาตั้งใจมาก ๆ จริง ๆ ซึ่งก็รู้สึกภูมิใจ แล้วก็รู้สึกว่าเก่งมากเลยที่แบบว่า ทุ่มเทกับงานงานหนึ่งได้ขนาดนี้ อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า แต่ว่าพอในเป็น พาร์ต ของส่วนตัวก็รู้สึกว่าเต็มที่ได้ แต่เราก็ต้องดูแลตัวเองด้วย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้เหมือนได้แบบโตโน่คนเดิมกลับมาแล้วใช่ไหม
ค่ะ
ชอบหัวเราะอีก
แล้วอย่างณิชาเองเคยเตือนเขาไหมครับว่าแบบว่าทั้งร่างกายทั้งจิตใจเขาจะแบบใช้เปลืองมาก
<laughs>
เออเพราะว่าเขาเล่นอะไรเขาก็อิน
เลยอะ
อืม
ตลอดเราเป็นห่วงเขามากับ
อ่าตอนตอนซ้อมก็มือแตกอะไรอย่างเงี้ย
อืม คือจริง ๆ ถ้าเป็นเรื่องของการทำงานนะคะ ณิชาไม่ห้ามค่ะ คือณิชารู้สึกว่าแบบ อืม มันเป็นเรื่องที่ดีอะค่ะ ที่เราจะทุ่มเทกับงานงานหนึ่งที่เรารักมาก ๆ ซึ่งณิชารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่แบบ เอ้ย มันทุ่มเทได้ แต่หลังจากทุ่มเทแล้วเราก็ต้องอย่าลืมมา
อืมอืมอืม
heal ตัวเองด้วย เยียวยาตัวเองด้วย อะไรอย่างเงี้ย แค่นั้นเองค่ะ แต่ว่า แต่ว่าบางทีช่วงพี่โน่รับงานเยอะๆ มันเหนื่อยมากๆ มัน มันไม่มีเวลาได้ heal ตัวเองเลย อะไรอย่างเงี้ย ก็ ก็มีแค่จะบอกว่าแบบถ้ารับอะไรที่มันหนักมากๆแล้วอะ ล็อกเวลาพักให้ตัวเองสักนิดนึงก็ได้ เพื่อที่จะ heal ตัวเองนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างเวลาเขาไปเล่นคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตมีห้ามไหมเขาชอบทำอะไรแผลงๆผาดโผนอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเป็นคอนเสิร์ตก็ไม่ได้ห้ามเหมือนกันค่ะ แต่จะมี
อืม
มีที่บอกว่าแบบ เออ ดูแลตัวเองดีๆ คือ คือก่อนหน้านี้มันจริงๆมันนานแล้วแหละที่แบบว่าเขาโยกจนเขาปวดคอ อะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
เออ ก็ก็
คอเคล็ด
แล้ว แล้วมันมีช่วงนึงที่แบบ ช่วงนี้ก็เหมือนกันแหละค่ะ แบบคอนเสิร์ตติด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 กันเลย
เออเออ
แล้วถ้าเขาโยกอย่างงี้ทุกวันน่ะ
เออคอมันจะพังเลย
กล้ามเนื้อมันต้อง
อักเสบอ่ะ
เป็นอะไรแน่ๆเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีบอกเขาว่าแบบ save save พลังนิดนึงแต่คือก็เข้าใจได้ว่าเวลาพอ
เออ บนเวที
อยู่ตรงนั้นแล้วเขารับส่งกับคนดูแล้วมันสนุกไปด้วยกันนะคะ เราก็เขาก็เต็มที่กับงาน เราก็รู้สึกว่าไม่เป็นไร ถ้าอะไรที่ตราบใดที่มันยังไม่อันตรายเกินไป ก็ ก็เต็มที่เถอะ
อืมกลับมาต้องคอยนวดถือเอายา
ไม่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 
<chuckles> พาหาหมออะไรอย่างเงี้ยมั้ย
เออก็ให้เขาเรียกหมอนวด เรียกป้ามากดให้อะไรอย่างเงี้ย
เออ
จริงๆเรามีการพาเขาไป check up ไหมเพราะว่าเหมือนเขาใช้ร่างกายเกินอายุที่เป็นอยู่
ร่างกายเออทางใช้หนัก
ทั้งร่างกายทั้งจิตใจ
แต่ไม่เคยพาไป check up นะคะ แต่มีที่พี่โน่เขา เขาแบบตรวจร่างกายตัวเองหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งก็จริงๆเขาความแข็งแรงของเขาเด็กกว่าอายุเขาเยอะมากๆค่ะ
อืม อืมอืมอืม
คือเป็นคนแข็งแรงมาก แต่ว่าทางเรื่องทางเรื่องแบบร่างกายหรือว่าจิตใจอื่นๆมันก็ต้องดูแลไปแหละค่ะแบบก็ต้อง
อืม
follow ไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
เป็นไง
ตอนที่เรานั่งปรับความเข้าใจกับพี่โน่อย่างเงี้ยมีแบบถึงขั้นร้องไห้ด้วยใช่ไหมพี่โน่
ใช่ค่ะ เพราะรู้สึกว่าคือ คือช่วงนั้นด้วยความที่ตัวละครเสือดำ ถ้าใครได้ดูแล้วก็เป็นตัวละครที่เครียด
คนนั้นสัมผัส
มากๆ คือไม่ใช่แค่เครียดด้วยค่ะ มีความคุกรุ่นอยู่ในใจเยอะมากๆ เขามีเรื่องราวในอดีตที่มันเยอะมากๆอะไรอย่างเงี้ย พอ พอบางทีเขาติดกลับมาบ้านด้วย เราก็จะรู้สึกถึงความหม่นหมองตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ย ก็มีที่รู้สึกว่าแบบไม่ชอบแบบนี้เลยอ่ะคือ
คือเราร้องไห้เพราะกลัวหรือว่าร้องไห้เพราะสงสารเขาหรือว่าอย่างไงคะ
ไม่อยากให้เขาเป็น
ไม่อยากให้เขาเป็นมากกว่าค่ะ แต่เราอะเข้าใจได้ในตอนที่ทำงาน แต่พอถ่ายหนังจบแล้วก็อยากให้แบบ
ให้มัน
ให้เขาให้เอาออกไปเร็วๆได้ไหม เพราะว่า เพราะว่าเราอยู่มันก็ได้รับพลังงานแบบนั้นมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเคได้ค่ะขอบคุณ
ใช่
จะไปจะไปอยู่เมืองนอกอีกไหม
ยังค่ะ ปีนี้ยัง
ซีเอฟเช็คณิชา